สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำพิซซ่าโทสต์มาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเราจะใช้ตัวขนมปังนะคะ เป็นขนมปังแผ่นๆเนี่ย มาทำเป็นแทนแป้งพิซซ่าค่ะ รสชาติอร่อยแล้วก็มีความกรอบ บวกกับชีสยืดๆ ทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไม่ยากเลย นี่นะคะก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ก็จะมีขนมปัง มีมะเขือเทศ มะกอกดำ แล้วก็แล้วแต่หน้าของหน้าเพื่อนๆนะคะ ว่าต้องการทำใช้หน้าอะไร วันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก กับตัวโปรชูโต้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะนำไส้กรอกมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นปูอัดหรือว่ากุ้งเนื้อสัตว์ต่างๆได้เลยนะคะ ได้ทั้งหมดเลย เราก็ใส่ในส่วนของมะเขือเทศด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบทานผักหรือว่าไม่ชอบมะเขือเทศก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ในส่วนของหน้าเราสามารถใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด แครอท ข้าวโพด หรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่เราอยากให้เขาอยู่บนหน้าพิซซ่าก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเรามาทำซอสพิซซ่ากันนะคะ เราก็จะใช้มะเขือเทศเข้มข้นนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากซอสตรงนี้เป็นซอสมะเขือเทศที่อยู่ในขวดก็ได้ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณ1ใน8ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยพริกไทย เล็กน้อยเหมือนกัน โดยสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราใช้ทำพิซซ่านะคะ เวลาที่เราทำพิซซ่าที่ใช้แป้งที่เรานวดก็ใช้สูตรนี้เหมือนกัน แล้วก็โรยด้วยออริกาโน่ค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันก็ได้เป็นซอสพิซซ่าแล้วค่ะ นะคะ เราก็ได้ส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เตรียมวางที่ ถาดรองอบเลยค่ะ ก็จะใช้วันนี้จะทำขนมปัง2ชิ้นนะคะ จากนั้นก็จะทาในส่วนของซอสพิซซ่าที่เราทำไว้ลงไปค่ะ ก็จะตามด้วยหน้าต่างๆที่เราชอบนะคะ จะเป็นแฮม เป็นไส้กรอก เป็นปูอัด หรือว่าเป็นซีฟู้ดก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จะโรยเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ซึ่งตัวนี้มีความสำคัญมากๆ ถ้าทำพิซซ่าก็ต้องใช้มอสซาเรลล่าชีสค่ะ เพราะว่าชีสของเขาเนี่ยจะมีความยืดขึ้นมาเลยค่ะ โดยนอกจากมอสซาเรลล่าชีสแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ ตัวพาเมซานชีสนะคะ โรยเข้าไปอีกรอบนึง ตัวนี้จะมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆ ก็จะทำให้เพิ่มรสชาติแล้วก็ความหอมให้กับพิซซ่าของเราค่ะ ปิดท้ายนะคะ ก็จะโรยด้วยมะเขือเทศแล้วก็มะกอกดำค่ะ ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆสามารถโรยตั้งแต่ตอนที่เราวางไส้กรอกก็ได้ แต่วันนี้อยากให้มีสีสันสวยงามเวลาที่อบเสร็จเขาก็จะอยู่ข้างบนค่ะ นั้นจะนำเข้าเตาอบนะคะที่ 200 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ โดยเวลาวางนะคะก็ให้เขาใกล้ๆตัวด้านบนค่ะ ก็จะโดนใกล้ๆตัวลวดความร้อน เพราะฉะนั้นเวลาออกมาเขาก็จะมีความเกรียมๆด้านบนนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราอบเรียบร้อยแล้วน่าทานมากเลย